ออม ศศิภาพร นักตบลูกยางสาวสวนกลับแฟนลูกยางบอกกระโดดไม่ขึ้น ออม ศศิภาพร นักวอลเลย์บอลหญิงไทยตอบกลับแฟนลูกยางหลังคอมเมนต์กล่าวหากระโดดไม่ขึ้น วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นกระแสดราม่าอีกครั้งเมื่อ ออม ศศิภาพร จันทวิสูตรนักวอลเลย์บอลหญิงไทยของสโมสรนครราชสีมาตอบคอมเมนต์แฟนลูกยางสุดเดือดในทิกทอกหลังเข้ามาแสดงความคิดเห็นกระโดดไม่ขึ้น คลิปดังกล่าวของศศิภาพรเป็นรูปตัวเองพร้อมข้อความว่าอยู่ทำไมถึงอ้วนขึ้น ก็กินไงคะถามอะไรโง่ๆก่อนที่จะมีแฟนลูกยางแสดงความคิดเห็นว่า ก็ว่าอยู่ทำไมโดดไม่ค่อยขึ้น จากนั้นออม ศศิภาพรตอบกลับว่า ช่องส่วนตัว อย่าเสือกอค่ะ อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ดังกล่าวมีทั้งคนที่ถูกใจและไม่ถูกใจสุดท้ายเจ้าตัวได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่า เอาจริงๆ อันนี้แค่ลงไม่ได้หมายถึงใครเลยนะคะลงเพราะสนุกและดูเข้ากับตัวเองที่บอกอ้วนขึ้นไม่อ้วนค่าน้ำหนักลงเยอะมากทำให้ถูกใจคนบนโลกนี้ทำไม่ได้ค่าเพราะอยู่เฉยๆยังโดนเลยโทษมนุษย์ สำหรับสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาซีคว้าอันดับที่สามวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์